สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ วัดกลางอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาดู ระดับน้ำนะครับของแม่น้ำมูลนะครับ หลังวัดกลางนะครับนี่ครับด้านหลังวัดกลาง วิวก็สวยงามทีเดียวนะครับ ทางด้านโน้น ที่มองเห็นก็เป็นสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำมูลของอำเภอราษีไศลเรานะครับ ซึ่ง ก็วิวสวยนะครับวันนี้ มาที่วัดกลางนะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของแม่น้ำมูลด้านหลังวัดกลางนะครับ คุณผู้ชม โอ้วิวสวยนะครับ พี่น้องครับ วิวสวยนะครับ พี่น้องครับพูดไปทั้งพุ่นกับไปทั้งวัดไต่นะครับ พี่น้องครับ อันขึ้นมาทั้งพี่นะครับ พี่น้องก็สิไปสะพานขามแม่น้ำมูลอำเภอราษีไศลเฮานะครับ คุณผู้ชม มื้อนี้พาทุกท่านมาชมความงามของแม่น้ำมูลหลังวัดกลางนะครับ วัดกลางอำเภอราษีไศลเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น พระอุโบสถของวัดกลางนะครับ ขอเชิญนมัสการหลวงพ่อโตวัดกลางนะครับ ครับ สวยงามนะครับ